ครับ wangkham family มาวัดถ้ำผาแด่นครับวันนี้สวยมากครับนี่คืออาคารสมเด็จพระมหาธีราจารย์นะครับโอ้สุดยอดดูรากไม้ครับสวยมากไม่รู้สุดยอดไม่รู้จะเกินคำบรรยายครับไปดูทิวทัศน์อื่นๆเลยครับวันนี้เอาให้หนำใจเลยครับวันนี้ครับผมนี่เป็นสวนป่านะครับที่ปลูกต้นไม้เสริมขึ้นมาธรรมชาติบ้างนะครับนี่เป็นละอองน้ำสวยครับนี่อันนี้โรงครัวหอฉันอุดมสมบูรณ์สวยงามมากนะครับผมนี่ครับนักท่องเที่ยวก็มาเยอะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับผม
รอยพระบาทนะคะ
ช่วงหยุดนะครับตอนนี้เป็นช่วงปิดเทอมอยู่นะครับผมก็มาทำบุญนะครับมาร่วมทำบุญที่วัดถ้ำผาแด่นชมความงามของตระกูลปรงเป็นปรงใช่ไหมพวกนี้ตระกูลปรงปรงใหญ่ปรงภูเขา
แต่ว่ามันสวยเนาะพอเนาะ
สวยครับสวยมีกุ
มีตรงแต่ว่ามัน
ฏิแทรกอยู่ตรงนั้นด้วย
เดี๋ยวได้เล่นกันใจสวนขาดพื้นใช่ไหมแต่ต้องเอาได้ที่เจส่งนะคะ
ฮะ
แต่ต้องเอาเด็กที่เจส่ง
ส่งอะไร
ขาดพื้น
สวนถาบได้นั่งเลี้ยงยังก็มีถ้าส่งเสริมโดยไม่เลือก <laughs>
อ๋อเขาจะปลูกเป็นยอมเป็นยอมมันก็ทำให้มันสวยเนาะ
เราจัดสวนให้เป็นหย่อม
ไปจัดอยู่ข้างบ้านนี่นะแบบนี้เนี่ยบ้านจะร่มรื่นนะนี่
แมนเย็น ครับ
บ้านจะเย็นสบาย
แล้วก็ปล่อยน้ำลงมาเรื่อยๆน้ำให้มันเป็นละอองไป
อันนี้เดี๋ยวไป
สวยงามครับต่อเติมทำอะไรอีกหนึ่ง
อ๋อ
คล้ายๆออกไปทาง
ค่ะอันนี้ก็ต่อเติมมา
บาหลีอาคารนี้ออกแนวบาหลีครับ
อืมแต่ก่อนไม่มีนะนี่ก็ทำเพิ่มเติม
หลังคาทรงนี้บาหลี ทำเพิ่มขึ้นมาสวยงามนะครับผม
เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะเนี่ยเนาะไม่ได้มา2 ปีพี่น้อง
คนละอย่างเลย
ใช่ค่ะ
ครับพัฒนามาก
เปลี่ยนแปลงบางคนอาจจะคิดว่าเคยมาแล้ว
ๆครับ
เป็นแบบนี้แต่ลองมาเที่ยวใหม่นะคะหน้าหนาวเพิ่งจะมาถึง
ที่สกลนครครับ
ลองมา
ศาลา ยาใจคนบุญครับ
เที่ยว ดู
ดูเสาแต่ละเสาครับ
อะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะ
ถ้ำผาแด่นเขาทำตลอดพัฒนาตลอดครับ
พัฒนาเรียกว่าพัฒนา
ไปกราบพระไหมข้างบนโอ้โหดูตอไม้นี่ครับดูเสาอาคารครับผมสวยงามมากๆภาคเหนือครับเขาส่งมาทำบุญมาเลย
ไปหามาจากไหนฮะ ใช่ไหม
ใช่
เป็นกระปุ่มกระปำใช่ไหม
ตะปุ่มตะป่ำแล้ว
ไม้หายากแล้ว
แกะสลักได้ด้วยได้ตะปุ่มตะป่ำข้างบน
อืมไม้หายากนะ
สวย
หายาก
โครงสร้างเหล็กนะครับแต่เสาไม้
กินหิวมาก
สวยงามมาก เขาลงแลกลงแลกเกอร์ ไม่กินนะ
ใจเด้ ไม่ไง จังไหนจังมาอยู่กลางบ้าน
5 คนโอบ
เอามาอย่างไร
เอาเครนยกเครนยกขึ้นมา เดี๋ยวไปทำบุญประจำวันเกิดก่อนนะครับผม นี่ครับนี่สวยทั้งนั้นเลย
ความสามารถของคน
อันนี้แกะสลักหินทรายนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางต่างๆประจำวันเกิดครับ นะ เขาไม่ใช่ซื้อเขาเรียกบูชาหรอก
บูชา
ก็เนี่ยก็
ร่วมทำบุญตักบาตรความประจำวันเกิดนะคะละ20 บาทค่ะ
นี่ครับ
คือเป็นเสบียง
วันเกิดนะครับ
นะคะทำบุญตักบาตรข้าวสาร
ผมวันพฤหัสครับ
ก็ วันพฤหัสเหรอ ใส่กับพึ่ง
ฮะ
ใส่กับพึ่ง
เหรอเออ นะครับคือกับวันพฤหัสกับคุณแม่นะครับผม วันเกิดของใครของเราครับ เอาเลยลูก เดี๋ยวพ่อใส่วันพฤหัสด้วย พฤหัสนะครับ นี่ครับ เรียงตามวันเกิด ในวันเสาร์ครับนาคปกครับแกะสลักหินเลยนะครับ สลักหินทรายวันพฤหัสปางสมาธิ ครับ น้องคือกำลังเดินใส่บาตรวันเกิดมาเรื่อยๆครับ บูชาเสร็จแล้วก็ตักบาตร
เฮ้ยสีทองเหรอเออสีทอง
อ๋อ หลวงปู่ทวดครับ โอ้โห นี่แกะสลักช้างเลยครับ ด้านหลังช้างเป็นงูใหญ่นะครับ แกะสลักหินทราย ด้านหลังเป็นงูใหญ่ นี่เป็นช้างครับ แล้วก็หลวงปู่ทวดครับ ปางนั่งสมาธิ ลูกแก้วด้วย โอ้โห คาถาบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา บูชาหลวงปู่ทวดครับ โอ้ มีพญางูใหญ่ดูแลด้วย พญาช้างสารนะครับ แกะสลักหินทรายได้สวยครับ ดวงตาเป็นแก้ว ขึ้นมาข้างบนนี่เย็นครับ เย็นนี่ครับ เสาเมื่อก่อนก็ไม่ใหญ่มากนะครับ พอช่วงหลังๆนี่ทำใบใหม่ขึ้นมาก็ใหญ่สวย มาเรื่อยๆครับ พุทธศาสนิกชนก็เข้ามาทำบุญเยอะนะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ แล้วก็จะต่อเนื่องไปหลายๆคลิปเลยนะครับ วันศุกร์ วันพฤหัส วันเสาร์ มีภาพพุทธประวัตินะครับ แกะสลักไม้สวยงามมาก โอ้ ปกติก็จะมีพระมาให้ศีลให้พรอยู่ตรงนี้
อันนี้น่าจะเป็น
มีธรรมาสน์
กำเนิดพระพุทธเจ้า
ใช่ครับ ใต้ต้นสาละ
ใช่แล้ว
ถูกต้องเลยครับ และพระองค์ก็ประสูติเสร็จแล้วก็เดินได้เจ็ดก้าว
ใช่
มีดอกบัวผุดขึ้น โอ้ สวยงามครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปพร้อมกับภาพแกะสลักไม้สวยๆนะครับ เป็นภาพมุมสูงครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ